ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า ห้า นาที บิตคอยน์ดิ่งกลับ สี่หมื่น ยังมองขึ้นอยู่ไหมคำตอบกันในคลิปนี้ คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใด เรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานครับ ก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของเมื่อวานนะ สิ่งเดียวที่เราเก็บกลับมาได้คือบทเรียน ถ้าเกิดคุณได้เงินจากเหตุการณ์วันเติ้ลยินดีด้วยครับ ส่วนใครที่ได้บทเรียนไปเติ้ลก็ยินดีเช่นเดียวกันนะ เงินที่เสียไปเติ้ลเชื่ออย่างยิ่งว่าหากเรามีความรู้ที่มันเหมาะสม แต่เชื่อทุกคนสามารถเอากลับมาคืนมาได้ครับ ถ้าเกิดใครอยากรู้วิธีคิด หลังจากที่เราเสียเงินหนักๆเนี่ยก็สามารถดูไลฟ์เมื่อวานได้นะที่เติ้ลขึ้นไลฟ์ตอนหนึ่งทุ่มครึ่งตลาดเทยับเลยเราก็มาคุยกันมาเจอกันหนึ่งร้อยห้าสิบคนอย่างไม่ได้นัดหมายครับนะครับงั้นวันนี้ก็ต้องลุยกันต่อว่าเรายังมีพรุ่งนี้เสมอนะครับจริงๆณตอนนี้มีหลายตัวครับ ที่ไม่ลงแรงนะเรียกได้ว่าเราจะเห็นตัวที่แข็งของตลาดมีตัวไหนบ้างครับเช่น โอ พี Arbitrum แอล ดี โอ เหรียญซุย บี เอ็น บี พวกนี้ครับซึ่งเติ้ล พูดในไลฟ์สองครั้งที่แล้วที่คัดเหรียญเน้นๆเนี่ยมาคุยกัน และไลฟ์ก่อนหน้าครับนะก็จะมี บี เอ็น บี วาย จี จี ที ไอ เอ ซุยเนี่ยเห็นย้ำอีกแล้วพวกเนี้ยจะเห็นเลยว่ามันเป็นเหรียญที่ recover เร็ว อ่า recover เร็วถ้าเกิดใครพร้อมจิตใจ พร้อมอยากเล่นมีเงินสำรองไอ้เงินที่เสียไปช่างมันลองหากลุ่มเหรียญพวกนี้ดูนะที่เติ้ลคิดว่าเห็นและตลาดลงไอ้พวกนี้ไม่ลงพอตลาด rebound นิดไอ้พวกนี้มันดีดกลับไปแรงเลยอ่ามีประเด็นลองไปหาจังหวะเล่นพวกนี้ดูนะครับเนี่ยอย่าง แอล ดี โอ เนี่ยก็ยังขึ้นต่อครับอย่างกราฟ Time Frame Day เนี่ยก็มีแค่ไส้เทียนเกิดขึ้นเท่านั้นและก็มีแรงซื้อกลับขึ้นไปยังคงมองเป็นเทรนขาขึ้นยังไม่เสียทรงอยู่และใครที่ไม่มีไม้อยากเข้าเพิ่มลองหาจังหวะเข้าเหรียญแข็งๆพวกนี้ดูนะครับเมื่อวานเหนียวอ่าไม่ใช่เขียวแปดเมตรสิแดงแปดเมตรมาแล้วเกิดอะไรขึ้นครับตอนเช้าก็คิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุจากข่าวนี้ครับก็คือในส่วนของนักวิเคราะห์ ของ Matrix Port เนี่ยได้ออกมาคาดการณ์ครับคือเรียกสั้นๆว่าเป็นข่าวฝัดแล้วกันเป็นข่าวฝัดจาก นักวิเคราะห์ออกมาครับว่ามันอาจจะไม่ผ่านนะเรามันก็ช่างเหมาะเวลาเหลือเกินครับที่จังหวะที่ Bitcoin พีคมากๆเกือบแตะ สี่หมื่นหกพัน ก็มีข่าวฝัดขึ้นมาทำให้ราคาดิ่งกลับมาที่โซน สี่หมื่น ครับดังนั้นณตรงนี้เองต้นยังคงเน้นย้ำเสมอนะครับว่าสิ่งที่เราต้องติดตามคือข่าวอย่างเป็นทางการซึ่งมันยังไม่ได้ออกมาว่าจะผ่านไม่ผ่านจึงต้องรอวันที่สิบทีนี้ครับและอีกอีกหนึ่งอย่างคือเมื่อวานมี เอฟ โอ เอ็ม ซี เอฟ โอ เอ็ม ซี ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมครับยังคงมองเหมือนเดิมว่าในช่วงนี้ก็คงอาจจะมีทิศทางของการคงดอกเบี้ยก่อนยังไม่เพิ่มทิศทางยังคงเหมือน เอฟ โอ เอ็ม ซี รอบก่อนครับที่พวกเราคลายกังวลเรื่องของอัตราดอกเบี้ยกันเรียบร้อยแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรก็ยังคงต้องติดตามกันต่อไปนะครับใน เอฟ โอ เอ็ม ซี ตรงนี้นะดังนั้น ต่อไปครับนี่คือเรื่องข่าวที่จบไป ทีนี้เราแวะมาแซวกันนิดนึงนะ แอล ดี โอ เนี่ยเป็นตัวที่เหลือรอดแข็งกว่าตลาดครับ คือเติ้ลก็พูดไปทุกที่แล้วทำเต็มทำเต็มที่แล้วนะครับ ใครที่ได้ของอะไรนะยินดีด้วยนะครับ ส่วนใครที่ไม่ได้ของก็อย่าลืมนะแสดงว่าคุณเนี่ยไม่ได้ตามสักทางใดทางหนึ่งนะครับ เพราะว่า แอล ดี โอ เนี่ยเติ้ลเรียกในหมู่กระทะเทรดเดอร์เติ้ลเรียกในไลฟ์นะครับเติ้ลเรียกในเพจ ในคลิปวิเคราะห์เช้าเติ้ลก็เรียก แสดงว่าคุณต้องพลาดอะไรบางอย่างไปแน่ๆเลยนะครับดังนั้นก็อย่าลืมนะ ในต่อไปเนี้ยถ้าเกิดว่าแบบมีการวิเคราะห์อะไรก็แวะมาแลกเปลี่ยนไอเดียกันหน่อย ไม่งั้นคุณจะพลาดเหรียญ แอล ดี โอ แบบเนี้ยตลาดแดงชิบหายเลยแต่ แอล ดี โอ แม่งไม่ลงเลยอ่ะโอ้แบบนี้น่าสนใจนะครับ และถ้าเกิดใครอยากได้เจอเหรียญแบบเนี้ยแล้วเรียกขึ้นรถก่อนครับ กลุ่มหมูกระทะเทรดเดอร์นะ เข้ามาจอยกันครับ เป็นแก้สมองโอเคผลิตของเติ้ลอ้าวขายของเสร็จแล้วทั้งหมดทั้งมวลเราไปดูวิเคราะห์เรื่องของอนาคตกันไอ้เนี่ยคือเรื่องของอดีต ไปดูกันครับว่าตอนนี้เติ้ลมอง BTC เป็นอย่างไรบ้างนะครับ BTC ต้องบอกตามตรงครับว่ามันผิดแผนของเติ้ลไปทั้งหมดเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้เติ้ลมอง BTC ใครติดตามวิเคราะห์เช้ามาจะเห็นเติ้ลมอง BTC เป็นกรอบ sideway ด้านบนและด้านล่าง แต่พอมันเห็นทรงที่มัน bullish มากๆเนี่ยเติ้ลก็กลับกลายเป็นว่าเลือกที่จะมอง Bitcoin เนี่ยเป็นทรงสามเหลี่ยม ซึ่งสุดท้ายแล้วพอตลาดเฉลยมาเป็นทรงแบบเนี้ยเติ้ลก็เลยโอเคแบบสามเหลี่ยมเนี่ยก็คงไม่ใช่แล้วนะครับคงไม่ใช่แล้วเพราะถ้าเป็นสามเหลี่ยมจริงๆสำหรับเติ้ลนะคงจะมองว่าน่าจะมีการขึ้นมา retest แล้วน่าจะวิ่งขึ้นเลยแบบนี้นะครับดังนั้นสมมติฐานของเติ้ลที่มันเป็นสามเหลี่ยมเติ้ลก็จะเอาออกไปและกลับไปมองในมุมมองนี้ มุมมองของการ sideway อยู่ในกรอบราคาช่วง สี่หมื่น ถึงช่วง สี่หมื่นห้าพัน โดยประมาณครับ ณ ตอนนี้เองเนี่ยจะเกิด สอง กลุ่มเกิดขึ้นมาแล้วว่ากลุ่มแรกเนี่ยคงมองว่า Bitcoin น่าจะเตรียมลงละแต่อีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยก็คือมองว่าตรงเนี้ย Bitcoin ทิ้งของเพื่อที่ไล่ให้ทุกคนออกเหมือนที่เติ้ลนำเสนอตลอดในช่วงปลายธันวาครับว่าพวกเราเข้าเทรดในช่วงที่คนไม่อยากซื้อ และตอนนี้เองครับก็อาจจะเป็นช่วงเวลานั้นที่โหเมื่อวานมันเพิ่งเทมาเพิ่งมีข่าวร้ายทรงกราฟยังไม่มีอะไรเลย แล้วยังไงดีอ่ะคือทุกคนสับสนไม่มีอารมณ์เทรดเพิ่งเสียเงินกันไป ก็เป็นช่วงที่ไม่ไม่ค่อยมีใครแบบอยากเทรดกันนะ เมื่อวานนี้เติ้ลก็ไปคิดดูครับ แล้วเลือกที่จะเชื่อในในฝั่งที่มีสมมติฐานว่าทุนนี้มีโอกาสที่เทลงมาเนี่ยก็แค่ไล่ไล่ให้ทุกคนเนี่ยไม่มีของครับ แล้วเดี๋ยวค่อยไป FOMO กันตอนที่เขาปั๊มราคาขึ้นไป เพราะในทรงของหน้ากราฟนี้ไม่ได้พูดแบบมโนเอาเองนะ เพราะในทรงของหน้ากราฟเราปฏิเสธไม่ได้เลยครับ ถ้าเกิดเรามองใน pattern แบบที่เติ้ลมองแบบเนี้ยมันก็คือการกลับลงมาที่แนวรับ และเรายอมรับว่ามันเป็นเพียงการขบวนเป็นการ break หลอกกับอยู่อยู่ในกรอบ sideway เหมือนเดิม ดังนั้นสิ่งที่เติ้ลทำคืออะไรครับ สิ่งที่เติ้ลทำคือเฮ้ยโอเค ณตอนนี้เราเล่นได้สองอย่างครับ อย่างแรกคือเรารอชัวร์รอ safe คือรอให้ราคาของ Bitcoin กลับไปยืนอยู่เหนือนะวิ่งกลับไปยืนอยู่เหนือแนวต้าน สี่หมื่นห้าพัน อีกครั้งหนึ่ง อาจจะเกิด breakout retest เด้งนะเบรกย่อเด้ง ก็ค่อยเล่นตอนนั้นก็ได้หรือใครที่มั่นใจมากนะครับจังมั่นใจในสมมติฐานที่เราบอกว่าตรงเนี้ยมันแค่ไล่ไล่คนออกต้องนี่แหละจังหวะซื้อแล้วก็ได้ทั้งสองวิธีการนะครับ ดังนั้นถ้าเราเชื่อในวิธีการหลักเนี่ยเติ้ลมีมุมมองมาฝากครับ เพราะณตอนนี้หลังจากที่ Bitcoin เทแรงหรือว่าเมื่อมีการพุ่งแรงเทแรงกราฟมักจะ sideway ออกข้างเสมอ และสิ่งที่เติ้ลเจอในหน้ากราฟนะตอนนี้จะไปมองในภาพ time frame เล็กครับ ซึ่งบอกตรงๆนะมีโอกาสผิดทางในเทคนิคสูง แต่ถ้าเกิดเราอยากหาจังหวะในการเข้าซื้อเนี่ยเติ้ลจะมองแบบนี้ครับอ่าเราจะมองว่าเอ๊ะ Bitcoin ตรงเนี้ยมันเหมือนมีการ sideway ออกข้างไป แล้วตรงนี้เบรกหลอกรอบหนึ่ง เอ๊ะณตรงเนี้ยอาจจะเตรียมขึ้นต่อแล้วหรือเปล่า ถ้าตรงเนี้ยเตรียมขึ้นต่อเลยเนี่ย อาจจะเป็นจุดรับของสั้นๆนะ ไม้เล็กๆ วิธีการเล่นครับสำหรับเติ้ลนะ ก็ถ้าเอาคุณแบบเอาชัวร์เลย คุณก็รอแท่งเทียนที่คุณมั่นใจมีแรงซื้อเข้ามาละ แล้วคุณก็ stop loss ที่ low เนี่ย สี่หมื่นเจ็ดร้อย อ่า อันนี้คือ safe เลย เพราะว่าถ้าเกิดมันหลุดไส้เทียน สี่หมื่นเจ็ดร้อย อีกเนี่ย ก็คิดว่าโอกาสขึ้นก็คงยากละ แต่อีกรูปแบบหนึ่งครับ คือการที่เราเอาแบบสายเสี่ยงเลย เราเห็นแล้วว่า เอ้า เฮ้ย เพราะว่าแนว แนวเนี้ยมันเป็นแนวรับแนวต้านนี่ ดังนั้นเราเลือกที่จะเล่นสั้น ถ้าขึ้นไปเลยได้ตังค์ แต่ถ้าไม่ขึ้นลงมานิดเดียวเสียตังค์เลย เป็นสายเล่นสั้น แต่ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะครับ เราก็เลือกที่ stop loss จากด้านล่างเนี้ยขยับมาใต้แนวรับ ซึ่งคุณก็เลือกได้ว่าคุณจะไป stop loss ที่แนวไหนนะครับ ก็เล่นได้สองทั้งสองแนว แต่ถ้าเกิดใครยังมีมุมมองนะ ว่าแบบเติ้ลที่แบบ เอ้ย มันน่าจะทุบแล้วมาขายของ ก็คงจะเข้าซื้อด้วยเหตุผลตรงนี้นั่นเองนะครับ อ่า แต่ถ้าเกิดใครแบบ เอ้ย ยังไม่อยากเข้าซื้ออ่ะ ไม่เป็นไรนะ รอให้เราพร้อมก่อน เราค่อยเล่น โอกาสยังมีอีกเยอะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ใครอยากเสี่ยงก็ลองดู ไม่อยากเสี่ยงรอชัวร์ดีกว่า นี่คือแผนของตัว Bitcoin ครับเติ้ลยังคงอยากให้ Bitcoin มีทิศทางที่ชัดเจน คือการที่มีการ break out สี่หมื่นห้าพัน ขึ้นไปได้อีกครั้งหนึ่ง ค่อยเล่นครับ ส่วนใครกาวมาก ส่วนใครมั่นใจมากก็ลองเล่น pattern สามเหลี่ยมเมื่อกี้ทรงเล็กๆตรงเมื่อกี้ดูครับ แล้วทุกคนล่ะมองแบบไหนนะ มองว่าเป็นการทุบลงมาให้พวกเราขายของเลยเดี๋ยวปั๊มขึ้นไปต่อนะ พิมพ์คอมเมนต์กัน หรือเป็นทีมบอก เอ ฉันขอ safe ก่อน หรือมองลงต่อพิมพ์มาแลกเปลี่ยนกันมาที่คอมเมนต์นะครับ นี่คือแผนของ Bitcoin สำหรับเติ้ลในเช้าวันนี้ ต่อมา Ethereum เอาอย่างไรดีนะครับ อีสำหรับตัวของ Ethereum นะ เราดูในภาพใหญ่กันก่อนนะ Ethereum ในภาพใหญ่เนี่ยต้องเรียกว่ามีการย่อกลับลงมาที่แนวรับ และที่แสบสุดๆเลยเนี่ยคือมีการหลุดไส้เดิมตรงนี้นะมีการหลุดไส้เดิมที่เป็น stop loss ของเติ้ลนะโดนไปละ โอ้ยอย่างเซ็งเลยนะครับ อย่างเซ็งเลยแต่โอเคไม่เป็นไรนะโดนก็โดนนะครับ ด้านของ Ethereum เติ้ลจะมีมุมมองเหมือนกับ Bitcoin นะวันนี้คุณจะมองเขาว่ามันตลาดจะพาไปแบบไหน ถ้าคุณมองว่าขึ้นเลยเนี่ยเติ้ลก็จะมีมี pattern มาให้เล่นนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณมองว่าเอ๊ะ Ethereum เนี่ย ขอชวนอีกหน่อยได้ไหมตลาดมันเพิ่งทุบมาเพิ่ง sideway มา ก็พักมือทับมือไปก่อน เดี๋ยวมีให้ทั้งสองมุมมองนะครับ ใครที่กาว Ethereum เนี่ยมองว่าว่าทุกคนนี่แหละมันคือการทิ้งของลงมา เดี๋ยวมันจะต้องไปต่อแน่ๆเลยเนี่ยอ่ะเราก็มีแนวทางให้เล่นครับ คือมองเป็น pattern แบบนี้ ซึ่ง Ethereum มีการ break out ขึ้นมาละอ่าอาจจะรอย่อลงมา retest นะแล้วก็ stop loss ที่ low ล่าสุดตรงนี้ เล่นสั้นไล่ราคาอ่ะเล่นสั้นแล้วก็ปล่อยให้มัน run ขึ้นไปก็ได้ ถ้าเกิดมันเตรียมกลับขึ้นไปเลย หรือคุณไม่ต้องรอ retest ครับ คุณก็ follow buy ตรงนี้แหละ เพราะไม่รู้มันจะย่อมา retest หรือเปล่าไง ก็ follow buy ไปเลยนะณราคาปัจจุบันและ stop ที่ low ล่าสุด นี่คือมุมมองของคนที่อยากเก็บของ อันนี้เอาได้ครับ แต่เอาจริงๆนะ เอาจริงๆนะเอาแบบ safe safe นะเหมือน Bitcoin เลย stop loss ลึกๆหน่อยนะครับสักเนี่ยสองพันหนึ่งร้อยนะ stop loss ด้านล่างนะครับ ส่วนใครที่อยากเสี่ยงก็ใต้แนวรับของกล่องสามเหลี่ยมตรงนี้จัดการได้ครับ นี่คือมุมมองเสี่ยงคล้ายกับ Bitcoin ครับ แต่ทีนี้ในมุมมองที่ safe มาหน่อยเนี่ยก็ต้องพูดเหมือนเดิมครับว่า เอ้ย เอาอย่างนี้ไหมทุกคนเราเรารอให้แบบกราฟ time frame day เนี่ยเขากลับมายืนอยู่เหนือ สองพันสามร้อย สองพันสี่ร้อย ได้ไหมในอดีตถ้าเกิดเราเปิดกราฟ day เนี่ยเราสังเกตเห็นว่าเฮ้ย Ethereum ไม่เคยปิดเนื้อเทียนเหนือแนวนี้เลย แล้วก็รอให้กลับมายืนอยู่เหนือแนวนี้ก่อนแล้วค่อย follow buy ไปก็ได้เหมือนกัน ซึ่งถ้าคุณอยาก safe เล่นในมุมมองหลังก็อาจจะมีความเสี่ยงน้อยกว่า เราไม่ต้องซื้อของที่ถูกที่สุดครับ เราซื้อแพงไปขายแพงกว่าได้ แต่แค่เราอยากได้ความมั่นใจเพิ่มอ่าก็เป็นมุมมองแบบนี้กันไปทั้งสองอย่างเลยครับ ณ ตอนนี้ต้องบอกว่าเหรียญหลาย ๆ เหรียญนะ น่าจะต้องอิงตามพี่ใหญ่แล้วว่าไอ้พี่บิตคอยน์เนี่ยจะเอาอย่างไร จะขึ้นเลยไหมหลังจากที่เทไส้มานานๆ หรือยังคงต้องรอตลาดเฉลยออกก่อนครับว่าจะเป็นอย่างไรเพราะเขากลับมาอยู่ในทรง sideway ออกอีกครั้งแล้วขึ้นก็ได้ ลงก็ได้ ส่วนเหรียญไหนครับที่มันยังคงแข็งแกร่งอยู่ อย่างเช่น แอล ดี โอ นะครับ Arbitrum โอ พี บี เอ็น บี วาย จี จี ที่เติ้ลนำเสนอผ่านไลฟ์นะครับ ทั้งสองไลฟ์ก่อนหน้าเนี่ยที่เติ้ลคัดเหรียญมาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ ใครมีของทุนดีถือต่อไปครับ แล้วพรุ่งนี้ยังคงไม่เสียทรงขาขึ้น เป็นเหรียญที่แข็งกว่าตลาด ส่วนใครที่ โอ้โห มันหนักหน่วงเหลือเกิน ยังไม่พร้อมที่จะเล่น รอพับพับมือไปก่อนนะ และสุดท้ายครับ เติ้ลอยากฝากเอาไว้นะว่าสุดตลาดมันอยู่กับเราเสมอนะ เพียงแค่ว่าถ้าวันนี้เราไม่พร้อมหยุดก่อน รอที่พร้อมแล้วค่อยกลับมา ถ้าเทรดยังมีให้เราเสมอครับ เพียงแค่ต้องขายซื้อแพงไปขายแพงกว่าเท่านั้นเองครับ และถ้าเกิดใครครับอยากได้ไอเดียดีๆ ไอเดียอย่างเร็วๆ เจอเหรียญแข็งๆแบบนี้ ไม่รู้หรอกว่าตัวที่ร้อยหรือตัวที่สองร้อยจะเป็นตัวที่แข็ง แต่ว่าเติ้ลจะนำเสนอให้กลุ่มหมูกระทะเทรดเดอร์ที่เป็นเพื่อนซิ่งกับเติ้ลมาตลอดเวลาปีที่แล้วครับ เป็นอันดับแรก ดังนั้นใครอยากเข้ากลุ่มหมูกระทะเทรดเดอร์และได้ไอเดีย แอล ดี โอ เจ๋งๆแบบนี้ครับ สามารถทำได้ง่ายเพียงแค่สมัคร โอเคผลิตของเติ้ลนะ ใครมีบัญชีอยู่แล้วทักแฟนเพจมาก่อนครับ เติ้ลมีวิธีการเข้ากลุ่มมาให้ เจอกันใหม่คลิปหน้าด้วยรักและชามะนาว สวัสดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย